กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบสาม จัดเตรียมสถานที่ต้อนรับทหารใหม่ รุ่นปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่ หนึ่ง ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังนี้
เราภูมิใจได้รับใช้ชาติเพื่อประกาศ
การแบ่งกำลัง แบ่งกำลังสำหรับทำการฝึก โดยแบ่งกำลังออกเป็น ห้า หมวด ประกอบด้วย หมวดฝึกที่ หนึ่ง และหมวดฝึกที่ สอง จำนวน ยี่สิบสาม นาย หมวดฝึกที่ สาม สี่ และ ห้า จำนวน ยี่สิบสอง นาย รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง นาย โดยแบ่งพื้นที่สำหรับทำการฝึกในสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงห้า เป็นการฝึกเฉพาะหมวด
ไม่ย่อท้อคือปณิธาน
สัปดาห์ที่ หกถึงแปด เป็นการฝึกรวมกัน
เกียรติวินัยกล้าหาญ
การจัดเตรียมพื้นที่สำหรับการฝึกทหารใหม่ พื้นที่พัก จัดเตรียมสถานที่จำนวน ห้ากองร้อย แต่ละกองร้อยเป็นหนึ่งหมวดฝึก โดยแยกทหารประจำการผลัดเก่าออกจากทหารใหม่ การจัดโรงนอนสำหรับทหารใหม่ ให้ทหารใหม่พักในอัตราห้องโถงใหญ่ หนึ่งห้องต่อทหารใหม่ไม่เกินจำนวน แปด นาย โดยการจัดเตียงนอนห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร เปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก พื้นที่ห้องอบรม มีแผงกั้นป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อโรค พื้นที่การฝึกใช้พื้นที่สนามฝึกของแต่ละหมวดฝึก การรับประทานอาหาร จัดพื้นที่รับประทานอาหารบริเวณที่พักของกำลังพลแต่ละหมวด จัดเป็นข้าวกล่อง โดยอาหารและเครื่องดื่มจะมีเจ้าหน้าที่นำมาส่งยังจุดที่หน่วยได้เตรียมไว้
เป็นทหารชำนาญ
ห้องน้ำห้องสุขา จัดเตรียมพื้นที่โดยแบ่งให้ใช้งานไม่เกินครั้งละหกนาย พื้นที่ซักล้างแบ่งพื้นที่ไว้อย่างชัดเจน งดการใช้เครื่องซักผ้าและสิ่งของร่วมกัน การรักษาความปลอดภัย หน่วยดำเนินการติดกล้องวงจรปิด โดยสามารถดูผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้ตลอดเวลา จัดเจ้าหน้าที่รักษาการตรวจสอบความเรียบร้อยเป็นห่วงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในสัปดาห์ที่สอง สำหรับญาติทหารใหม่ที่มีความประสงค์จะฝากสิ่งของให้กับทหารใหม่ หน่วยได้เตรียมพื้นที่ไว้บริเวณด้านหน้าของหน่วย โดยสามารถฝากสิ่งของได้ในวันที่และเวลาที่หน่วยกำหนดขึ้น กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบสาม พร้อมที่จะดูแลน้องๆทหารใหม่ พร้อมที่จะสร้างอนาคตของชาติ และพร้อมที่จะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สาม ยินดีต้อนรับน้องๆทหารใหม่รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่หนึ่งทุกนายด้วยความยินดียิ่ง